สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่เฟิร์น 108 Life นะคะ มาพร้อมกับปั้นน้ำเป็นตัว เดี๋ยวเราไปดูกันนะ อันนี้นะคะ ส่วนผสมนะคะ เป็นแคลเซียมแลคเตตกับโซเดียมอัลจิเนตนะคะ 2 ตัวนี้เนาะ เขาไว้สำหรับทำอาหารกันนะคะ อัตราส่วนก็คือ น้ำอุ่นพี่ใช้น้ำร้อนๆเลยอะกับ โซเดียมอัลจิเนตนะคะ โซเดียมอัลจิเนตประมาณ 1 ช้อนชาต่อน้ำ 1 ถ้วยตวงนะคะ ใช้น้ำร้อนเลยนะ เพราะว่าคนมันจะละลายยากเหมือนกัน มันคนแล้วมันเหมือนคล้ายๆ เจลลี่อะ ไอตัว โซเดียมอัลจิเนต หาซื้อยากนะ พี่หาซื้อทางอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้คือแคลเซียมแลคเตต แคลเซียมแลคเตตนี่ละลายเร็ว ก็ต้องใช้ 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อน แล้วก็ 4 ช้อน 5 ช้อนชานะคะ ต่อน้ำประมาณสัก 2 ถ้วยตวงครึ่งนะคะ ก็คนไป อันนี้สารอันนี้เขาไว้สำหรับทำอาหารกันเนาะ มันเป็นแบบพวกคนที่เขาเรียนฟู้ดไซน์อะไรเงี้ยเขาก็จะรู้จักกันดี เสร็จแล้วเราก็แบ่ง โซเดียมอัลจิเนตใส่ถ้วยเล็กๆ 5 ถ้วย เพราะว่าเราจะทำเป็นสีๆด้วย เพื่อให้การปั้นน้ำเป็นตัวของเราดูแล้วสนุกสนานมากขึ้น อันนี้คือสีผสมอาหาร พี่ใส่อย่างละหยดเดียวเองนะ นิดเดียว สารพวกนี้ซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตนะคะ บอกอีกทีหนึ่ง หายาก ถุงนึงก็ประมาณ 300 กว่าบาท แต่มันใช้นิดเดียวเองนะ นี่แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ปุ้ม มันก็ผสมสีเหมือนเดิม ใครอาจจะว่า ปั้นน้ำเป็นตัวมีที่ไหนโกหกหรือเปล่า นี่แหละ เดี๋ยวคราวนี้จะได้รู้ว่ามีแน่นอน ปั้นน้ำเป็นตัว มีสีม่วง เดี๋ยวอีกสีนึงจะทำเป็นสีส้มเนาะ พี่ใส่สีแดงไป แล้วก็ต้องผสมเหลืองนิดนึง ก็จะได้กลายเป็นออกส้มๆ นี่ ใส่นิดเดียวนะคะ สีผสมอาหาร ก่อนทำก็ล้างมือให้สะอาด เพราะจริงๆอันนี้มันกินได้นะ นี่เราก็ค่อยๆตัก อันนี้เราทำสีใส ตักโซเดียมอัลจิเนตมาใส่ในแคลเซียมแลคเตต ชึบ แล้วก็ช้อนขึ้นมา นี่ไง ปั้นน้ำเป็นตัว ใส่ปิ๊ง ทานได้ด้วย มันก็เหมือนเจลลี่อะ แต่มันจืดๆ เพราะว่าเราใช้น้ำเปล่าไง ต่อไปเป็นสีเหลือง ค่อยๆตักนะ แล้วก็ ค่อยๆปล่อยนะคะ มันจะติด อยู่เหมือนกันกับช้อนเราอะ ปึ๊บ เนี่ย มันจะติดอยู่เหมือนกัน เราก็ต้องคนหน่อยนะบางทีอะ ถ้าคนแล้วมันจะกลมขึ้น แต่ถ้ามันกลมแล้วก็ไม่ต้องคนก็ได้ นี่ได้แล้วสีเหลือง สวยงาม กินได้นะคะอันนี้ เขาเรียกว่าการทำอาหารแบบแนวโมเลกุลาร์ แบบแนวโมเลกุลนั่นเอง อันนี้สีฟ้า ชึบ คนนิดหนึ่งให้มันกลมๆ กินแล้วมันก็เหมือนชานมไข่มุกแบบป๊อปอะ ชานมไข่มุกป๊อปอะ ลองไปซื้อทานดูแบบเดียวกันเลย นี่สวยงามสีฟ้า ก็เช็ดให้สะอาดเลยนะ บางทีมันจะมีเศษไอโซเดียมอัลจิเนตติดอยู่เป็นวุ้นๆเคลือบเนี่ย ต่อไป สีแดง ปุ๊บ ได้มาแล้วค่อยตัก ค่อยๆตักขึ้นมา นี่เห็นไหม กลมดิก กลมเลย สวยงามมาก คือถ้าไปบีบมันมันก็ขาด แบบ ถ้าไปฉีกมันอะขาด อันนี้สีม่วง ใส่ลงไป โอ้ย มองแล้วก็สวยงามเหมือนเพชรพลอยอัญมณี นี่ได้แล้ว จึ๊บ สนุกสนานทำง่ายด้วย สีสุดท้าย เดี๋ยวเราดูกันดีกว่า ก็ต้องเช็ดให้สะอาดนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะมีเศษๆติดอย่างที่พี่บอก มันจะทำยากไม่เป็นกลม นี่ ฟึบ คน ชึบ ขึ้นมา นี่ เป็นไง สวยงาม สวยไหม กลิ้งได้ด้วยนี่ กลิ้งให้ดู สวยงาม กินได้ด้วยนะเนี่ย น่ากินมากเลยอะ ถ้าเราใส่เป็นน้ำผลไม้มันก็คงอร่อยดี แต่นี้พี่ทำเป็นน้ำเปล่าให้ดู สวยเนาะ สวยมาก อย่าลืมกดติดตามช่อง 108 Life ด้วยนะคะ แล้วก็ช่อง 108 Life Spicy ด้วยนะคะ และนี่ก็แฟนเพจนะคะ เข้าไปคุยกันได้นะ พี่ตอบเองทุกอันเลย วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย